ตรงนี้ก็เป็นซอย1นะคะ แยก1ตรงซอยกาหลงนะคะ ก็ ตรงร้านแก๊สซอยร้านแก๊ส 48 นนทบุรี อยู่ในซอยกาหลงก็เป็นที่ ของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ของราชวงศ์ที่มีคนแอบ เอามาทำหลายๆอย่างแล้วก็ปิดกิจการนะคะ อันนี้ก็เป็น โรงเรียนสอนว่ายน้ำเด็กนะคะ ก็น่าจะเป็นของ พระศรีรัตน์นะคะ เป็นของพระศรีรัตน์ก็ ไม่ทราบว่ามีคนมาว่ายน้ำเยอะไหมนะคะ อาจจะด้วย ช่วงนั้นเป็นหน้าหนาว อันนี้ก็ ตอนเช้านะคะ ก็ถ่ายรูปมาให้ดู ตรงนี้ก็ใกล้ๆกันนะที่ติดกันก็เป็นที่เขาเคยทำคล้ายๆโรงพ่นสี ล้างรถอะไรประมาณนี้ หรือว่าโรงซ่อมก็เปลี่ยนไปหลาย หลายรูปแบบแล้วนะคะ แต่ก็เชื่อว่าเป็นที่ของพระเจ้าอยู่หัว ก็ขอให้ได้คืนนะคะ ตรงนี้ก็แอบมาถ่ายในซอย นะคะนี่แหละค่ะ อยู่ในซอย เห็นแบคโฮกำลังตักดินทำดินกันอยู่ แล้วตรงนี้ก็ที่อีก2แปลง3แปลงในซอยนี้นะคะ คนเอาขยะมาทิ้งเยอะนะคะ ก็เป็นที่ที่เขาแอบเอาเงินในวังมาซื้อกันไว้ แล้ววางแผน ที่จะให้ขายที่นะคะทั้งๆที่เงินก็เงินวัง
ถ่ายรูปไปเยอะบางครั้งก็เยอะมากนะคะจำไม่ได้
แต่หนูทำคลิปไป
มีอีกเยอะนะคะที่เขาเอาเงินท่านมาซื้อเอาไว้
ไม่กี่วันก็มีการมาเคลียร์พื้นที่นะคะ
ก็ขอให้
ก็ถือว่าทางวังรับรู้ได้ไวก็โชคดีนะคะ
อะไรที่เป็นของพระเจ้าอยู่หัว เป็นของประเทศเป็นของในวังเป็นของหลวงก็ขอให้ได้คืนอย่างถูกต้องอย่างง่ายดายนะคะ
ขอให้ได้ที่คืนทุกแปลงเลยนะคะ
คนที่โกงไปก็ขอให้คืนท่านด้วยค่ะ